Hello，大家好，同学们好，สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนภาษาจีนเรื่องอะไร เราไปดูกันเลย ตัวนี้เราจะพาไปหาหมอกันนะคะ อันนี้เวลาไปหาหมอภาษาจีนจะออกเสียงว่า看病看病 เคอานคันเสียงสี่เป็น看 ปัวอิงปิงเสียงสี่เป็นปิ้ง ออกเสียงรวมกันเป็น看病看病看病คือไปหาหมอนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเวลาเราไปหาหมอเราจะมีอาการป่วยอะไรบ้าง อันแรก ปัวอีปีเสียงสองปี ซืออายไซเสียงหนึ่งไซรวมกันเป็นปีไซปีไซปีไซคือคัดจมูกนั่นเองนะคะ ปีไซปีไซ มาดูอาการที่สอง ซืออางซางเสียงสามสางสางจื้อเธอเอิงเทิงเสียงสองเถิงเถิงแปลว่าเจ็บแปลว่าปวดนะคะสางจืเถิงนะคะสางจืเถิงก็คือเจ็บคอนั่นเองเนาะต่อไป มาดูอาการต่อไป เตออาตาเสียงสามตา พัวเอินเพลินเสียงหนึ่งเพลินเธออีทีเสียงสี่ที่รวมกันเป็นตาเพลินที่ตาเพลินที่ก็คืออาการจามนั่นเองนะคะ ไปดูอาการต่อไปเลยนะคะเกออานการเสียงสามการมัวเอาเมาเสียงสี่เมารวมกันเป็นการเมาการเมาการเมาก็คือเป็นหวัดนะคะ เป็นหวัดภาษาจีนออกเสียงว่าการเมานะคะ ไปดู เมื่อการเมาแล้ว เมื่อเป็นหวัดแล้วน้ำมูกก็จะไหลเนาะ น้ำมูกไหลนะคะ ภาษาจีนเลออิวลิวเสียงสองหลิว ปัวอีปีเสียงสองปี เธออีทีเสียงสี่ที่ ออกเสียงเป็นหลิวปีที่หลิวปีที่ก็คือน้ำมูกไหลนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็จะเริ่มมีอาการอะไร เวียนหัวนะคะ เวียนหัวภาษาจีน เธอโอโทเสียงสองโถ ยียินยินเสียงหนึ่งยินนะคะแล้วก็เป็นโถยิน โถยิน โถยินคือเวียนหัวนะคะแล้วเราก็จะมีอาการเป็นยังไงอีก หนาวสั่นนะคะ หนาวสั่นภาษาจีนฟัวอาฟาเสียงหนึ่งฟา เลอเอิงเลิงเสียงสามเหลิงแล้วก็เป็นฟ้าเหลิงฟ้าเหลิงก็คืออาการหนาวสั่นนั่นเองนะคะ แสดงว่าอาการเหล่านี้รวมๆกันแล้วเขาเรียกว่าเป็นไข้นะคะ เป็นไข้ภาษาจีนฟัวอาฟาเสียงหนึ่งก็ยังเป็นฟาชื่ออาวชาวเสียงหนึ่งยังเป็นชาวแล้วก็เป็นฟาชาวฟาชาวฟาชาวคือเป็นไข้นั่นเองนะคะ นอกจากจะเป็นไข้แล้วอาจจะเป็นอาการของโรคภูมิแพ้ด้วย โรคภูมิแพ้นั้นเกออัวกัวเสียงสี่เป็นกัวมัวอินมินเสียงสามเป็นหมีนอ่านก็เป็นกัวหมีนกัวหมีนคือโรคภูมิแพ้นะคะ นอกจากนี้เราเป็นเด็กเนาะก็จะชอบกินขนมกินลูกอมนะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะมีอาการปวดฟันปวดฟันยี่อาหยานะคะเธอเอิงเทิงเสียงสองเถิงแล้วก็เป็นหยาเถิงหยาเถิงก็คือปวดฟันนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อเรารู้สึกปวดท้องก็จะมีอาการอาเจียนบ้างนะคะอาเจียนนะคะโอเสียงสามโอเธออูทูเสียงสี่ทู่แล้วก็เป็นโอทูโอทูก็คืออาเจียนนะคะ นอกจากนี้เวลาก่อนที่เราจะอาเจียนอย่างนี้เราก็จะมีอาการเป็นยังไงปวดท้องนะปวดท้องเตออูตูเสียงสี่เป็นตู้ซือ เธอเอิงเทิงเสียงสองถึงออกเสียงว่าตู้จื่อเถิงตู้จื่อเถิงตู้จื่อเถิงคืออาการปวดท้องนะคะปวดท้องเนาะแล้วก็อาจจะเป็นอาการเบื้องต้นของการท้องร่วงท้องเสียนะคะท้องร่วงท้องเสียภาษาจีนนะคะเลออาลาเสียงหนึ่งลาเตออูตูเสียงสี่ตู้ จื่ออ่านรวมกันเป็นลาตู้จื่อ ลาตู้จื่อก็คืออาการท้องร่วงท้องเสียนั่นเองนะคะ นอกจากนี้เด็กๆชอบเล่นซนกันเนาะอาจจะมีอาการกระดูกหักกระดูกหักภาษาจีนเกออูกูเสียงสามกูจือเอเจอเสียงสองเจอแล้วก็เป็นกูเจอกูเจอนะคะ ทีนี้ นอกจากนี้เมื่อเราไม่สบายเราเจ็บป่วยอย่างเงี้ยเราจะต้องกินยากินยาภาษาจีนนะคะชื่อคือกินยียาวยาวเสียงสี่ยาวรวมกันเป็นชื่อยาวชื่อยาวนะคะชื่อยาวก็คือกินยานั่นเองถ้ากินยาแล้วไม่หายต้องไปไหนไปหาคุณหมอนะคะคุณหมออาจจะฉีดยาให้เนาะมาดูคำว่าฉีดยาเตออาตาเสียงสามตาจือเอินเจินเสียงหนึ่งเจินรวมกันเป็นตาเจินตาเจินนะคะตาเจินก็คือฉีดยา เมื่อเราฉีดยาแล้วก็ยังไม่หายทำยังไงก็ต้องเข้าโรงพยาบาลนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลนะคะภาษาจีนจื้ออูจูเสียงสี่จู้ยี่เวียนเสียงสี่เวียน รวมกันว่าจู้เวียนจู้เวียนก็คือเข้าพักรักษาตัวในโรงพยาบาลนั่นเองนะคะ ทีนี้เราไปดูในส่วนของตัวเคอเหวินเคอเหวินมีอะไรบ้าง ไปดูเซิงสือก่อนเซิงสือคำแรกชื่อเอินเชินเสียงหนึ่งเชินเธออีทีเสียงสามถีเริ่มกัน身体身体身体คือสุขภาพหรือว่าร่างกายเนาะไปดูตัวอย่างยกตัวอย่างเช่น你身体好吗你身体好吗คุณสุขภาพร่างกาย เป็นอย่างไรบ้างนะคะ หรือว่าจะเป็น我身体不太好我身体不太好ก็คือสุขภาพร่างกายของฉัน不太好ก็คือค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีนะคะหรือว่าจะเป็น我身体很好我身体很好ตัวนี้很好ไม่มีปู้นะ แสดงว่าสุขภาพเป็นยังไงคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นคำศัพท์คำแรกคือคำว่า身体身体แปลว่าสุขภาพ หรือว่าร่างกายค่ะ ไปดูคำที่สองเนาะคำที่สองคือคำว่า了หรือว่า了了นะคะ了ตัวนี้จะมีความหมายว่าแล้วจุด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 อะไรแล้ว เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วให้เติมคำว่า了ลงไปข้างหลังนะคะ มาดูตัวอย่างเช่น我肚子疼了แสดงว่าเป็นยังไง肚子疼คือปวดท้อง ฉันปวดท้องก็คืออาการปวดท้องออกมาแล้วนะคะหรือว่าจะเป็น我发烧了เป็นยังไง我发烧了ฉันเป็นไข้แล้วนะคะ เป็นไข้แล้วนะคะ หรือว่าจะเป็น我感冒了我感冒了ฉันเป็นยังไงคะ ฉันเป็นหวัดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคำที่สองออกเสียงว่า了คือแปลว่าแล้ว อะไรที่เกิดขึ้นแล้วอะไรต่างๆนะคะ ในแต่ละประโยคที่เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วให้เติม了ลงไปข้างหลังนะคะทีนี้เราไปดูในส่วนของ会话会话วันนี้会话วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ก็ต้องเกี่ยวกับสุขภาพใช่ไหมคะเด็กหญิงเอกเราก็ถามว่า你身体好吗你身体好吗สุขภาพของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะคนนี้เขาบอกว่าไง我身体不太好我身体不太好สุขภาพของฉันไม่ค่อยดี我发烧了我发烧了ฉันเป็นไข้แล้ว แสดงว่าเขาสุขภาพช่วงนี้เป็นยังไงไม่ค่อยดีนะคะ เขาเป็นไข้เนาะ ทีนี้ออกเสียงตาม老师ค่ะ跟老师读跟老师读你身体好吗你身体好吗我身体不太好我身体不太好我发烧了我发烧了很棒โอเคทีนี้เราไปดูที่เลี่ยนสีนะคะเลี่ยนสีวันนี้ไปดูกันประโยคที่หนึ่ง我感冒了我感冒了แปลว่าอะไรคะฉันเป็นหวัดแล้วนะคะ ต่อไป我发烧了我发烧了แปลว่าอะไรคะ แปลว่า ฉันเป็นไข้ถูกต้อง ต่อไปป้าป่า肚子โทษทีโทษทีป้าป่า拉肚子了ป้าป่า拉肚子了พ่อเป็นยังไง แปลว่าอะไรคะป้าป่าแปลว่าพ่อไม่ใช่หวอเลยนะ เป็นป้าป่านะป้าป่า拉肚子了ก็คือพ่อท้องเสียแล้วนะคะต่อไปมาม่า 牙疼了แม่เป็นอะไร牙疼คือปวดฟัน มาหมาแม่ แม่ปวดฟันนั่นเองนะคะอ่ะหรือว่าจะเป็นอันสุดท้าย弟弟骨折了弟弟骨折了ก็คือน้องชายเป็นอะไรคะ น้องชายกระดูกหักนะคะไหนใครแปลได้หมดเลยเก่งมากๆเขินปัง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 นะคะอ่ะต่อไปนะคะ ทีนี้วันนี้ก็เรียบร้อยจบแล้วนะคะอ่ะทีนี้อย่าลืมนะคะ นักเรียนอย่าลืมเข้าไปทำ Google Form นะคะ หลังจากที่เรียนในลิงก์ YouTube แล้วอย่าลืมเข้าไปทำแบบฝึกหัดใน Google Form ด้วย เพื่อเป็นการเช็คชื่อเข้าเรียนเนาะว่านักเรียนไม่ได้เรียนออนไลน์นะคะสำหรับนักเรียนที่ไม่สามารถที่จะเข้าทำ Google Form ได้นะคะ เราซื้อจะมีใบงานแปะให้ในลิงก์ในโน้ตกลุ่มนะคะอ่ะให้นักเรียนไปดาวน์โหลดมา แล้วก็ปริ้นออกมาก็ได้ หรือว่าถ้าไม่สะดวกให้นักเรียนเขียนใส่สมุดแล้วก็แปล แล้วก็ถ่ายรูปเขียนชื่อเลขที่ชั้นให้เรียบร้อย ส่งเข้ามาอัปโหลดในอัลบั้มให้เรียบร้อยนะคะอ่ะแต่ว่าถ้านักเรียนก็อย่าลืมดูลิงก์ YouTube ก่อนนะ เพราะว่าเราซื้อก็ได้อธิบายแล้วก็สอนไปอีกหนึ่งรอบแล้วนะคะอ่ะโอเค แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ ให้กับเหล่าซื้อด้วยนะคะ โอเค กดไลค์กดแชร์ให้เหล่าซื้อด้วย โอเค เดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้า今天下课了下星期见，拜拜，再见。